สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับกรมควบคุมโรค เข้าตรวจคัดกรองเชิงรุก หาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานและลูกจ้างกลุ่มเสี่ยงที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
กรมควบคุมโรค สำนักงานอนามัยสิ่งแวดล้อม กรุงเทพมหานคร และศูนย์บริการสาธารณสุข สิบเจ็ด ประชานิเวศ นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย เข้าตรวจคัดกรองเชิงรุก หาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงาน และลูกจ้างกลุ่มเสี่ยง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักงานใหญ่ โดยตรวจหาเชื้อด้วยวิธีสวอปคัดกรองหาผู้เสี่ยงสูงในพื้นที่สำนักงานใหญ่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนช่างไฟฟ้า ตั้งเป้าหมายตรวจวันละ หนึ่งพัน คน ทั้งนี้มีพนักงานและลูกจ้าง อาทิแม่บ้าน พนักงานขับรถ พนักงานรักษาความปลอดภัย ให้ความร่วมมือเข้ารับการตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ทำความเข้าใจขั้นตอนการเข้ารับการตรวจหาเชื้อ และให้แต่ละกลุ่มเลื่อมเวลาเข้ามาตรวจคัดกรอง เพื่อลดความแออัดในพื้นที่ตรวจ
พี อี เอ ยังคงให้ความสำคัญกับการควบคุมการแพร่ระบาด และเน้นย้ำให้พนักงานและลูกจ้างปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการตรวจคัดกรองเชิงรุกหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและลดความเสี่ยงค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ